สวัสดีครับมา วันนี้โรงกลึงช่างเอนครนายกมาอีกแล้วครับท่าน <coughs> สวัสดีครับผมช่างเอนครนายกหรือโรงกลึงช่างเอนครนายกนะครับอันนี้เป็นอะไรที่ ลูกค้าส่งมาทำนะครับ ชุด แว้นชุดคิดชุดดันหรือว่า จะ ส่งมาทำออโต้ก็มีครับ โซนิก2วาล์ว4วาล์วครับ ก็คือจะซื้อขาด ส่งทำ ทางเรายินดีบริการครับผม อันนี้เป็นพวกชุดโซนิกครับผม66ชักเดิมครับพวกชุดสายดันครับผม ก็คือ <coughs> ใช้งานได้ครับประมาณนี้ครับอันนี้ลูกค้า ซื้อขาดไปให้แยงให้พร้อมครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ หรือว่าจะเป็นพวกชุด CBR ส่งมาแยงฝา ปาดลูกหลบวาล์วพร้อม นะครับ ลูกไมตอน X ลูก LHK ลูก AIR มีหมดครับสนใจสอบถามส่งทำได้ครับหรือเป็นสายออโต้ครับ ที่ส่งมาทำเครื่องนะครับ หรือจะซื้ออะไหล่ไปประกอบเองก็ได้ครับนี่ครับ59ชัก3ครับผม รถขี่เขาบอกน้องเขาบอกว่าขี่ใช้งานครับเอาไปดันเล่น หรือว่าจะเป็นพวกตระกูลโซนิก ชักมีนิดหน่อยชัก5ครับ งานข้องานฝาที่ร้านมีครับผม ประมาณนี้ครับผม <coughs> หรือต้องการอะไรเล็กๆน้อยๆบูทข้าง มีหมดครับ หรือว่าจะเป็นแคม องศาไหน สอบถามได้ครับลูกเล็กลูกใหญ่ ประเก็นฝาประเก็นตีนเสื้อครับผมมีครบที่ร้าน อยากได้แนวไหนบอกได้ครับ สอบถามส่งทำได้ครับผม วันนี้เรามาคุยกันแค่นี้นะครับติดตามกันเรื่อยๆครับผมก็คือจะมานำเสนออะไรเรื่อยๆสอบถามได้ครับ เอาตัวอย่างราคาดีกว่า <coughs> ก็ได้รู้ไปเลยว่าที่ร้านรับทำเท่าไหร่เนาะ ประมาณนี้ ฝาที่ร้านครับ รับทำอยู่ วาล์ว ใหญ่ละกันรับทำอยู่ 2,000 บาทครับผมไม่พร้อมแยงครับแต่ถ้าราคาช่างก็ทักแชทคุยกับผมดีกว่าราคาช่างผมจะมีอีกราคาหนึ่งครับนี่คือราคาหน้าร้านทั่วไปนะครับผม ราคา ทำฝา 2,000 ครับ แล้วก็ราคาตีปอกที่ร้านก็คืออยู่ 1,700 บาท พร้อมปาดหัวลูกหลบวาล์วให้ครับผม อันนี้ขัด แบบนี้คือ วัดแหวน ให้ครับก็คือไม่ต้องห่วงว่า จะควันไหลจะอะไรนะครับผม แต่ถ้าเป็นพวกลูกแต่งครับผม พร้อมปัดหัวหลบวาล์ว จะเป็นชักสั้นชักยาวนะครับถ้าเป็นลูกแต่งคือตระกูลลูกแต่งเลยครับ จะอยู่ประมาณ 2,000 บาทพร้อมปัดหัวลูกหลบวาล์ว แล้วก็ เยื้องฝาจะ2วาล์ว4วาล์วก็นี่ครับ500 บาทส่งมาทำ ยืดข้อที่ร้านก็ 1,500 ครับผม ถ่วง500ก้านก็ว่าไปตามราคาราคาแท้ราคาเทียมครับผม ก็คืออยู่ที่ว่าชอบงานแบบไหน ก็คือทุกอย่างก็คือแคมครับ700 บาทวันนี้เรามาคุยเรื่องราคากันดีกว่า ประเก็น700 800ครับเป็นอัลลอยครับไม่ใช่เป็นมิเนียมไอ้นั่นครับ <coughs> บูทฝา วันนี้เรามาคุยเรื่องราคาดีกว่าเมื่อกี้ว่าจะจบแล้ว ก็คือบูทข้างนะครับมี150 บาทครับผม ราคาช่างก็มี เล็กๆน้อยๆก็แบ่งๆกันขายครับอยู่ได้พออยู่กันได้ครับ <coughs> มานี่ดีกว่า ก็คือตระกูลพวกตระกูลฝาผมก็มีครับนี่ พวกเว็บ125 125ปาวาน110ประมาณนี้ครับผมมีหมดครับที่ร้านครับ จะเป็นงานเสื้อปอกมีพร้อมสับครับ โอเคครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับผมลุงกึ่งช่างเอนครนายกครับผม